こんにちは。ดูให้รู้สเตชันへようこそ。ไปดูญี่ปุ่นที่ไม่เคยเห็นกัน行きましょう。
ชีวิตมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่แบบว่าเราคิดว่าเราเหนื่อยเราไม่ไหว เอ้ยเดี๋ยววันหนึ่งนะกูต้องไปต่างประเทศให้ได้ มีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกเอ้ยดูรายการบ่อยเลยเนี่ยฉันเนี่ยเรียนภาษาไทยเพราะคุณเลยนะ แค่นี้มันก็แบบว่ารู้สึกแบบปลื้มแล้วเขาเห็นการทำงานของเราเขาเห็นวิธีพูดของเรา ผมเป็นคนไทยที่ได้รับโอกาสคนหนึ่งให้มายืนอยู่ตรงนี้ แต่มีอีกคนไทยอีกหลายคนที่เขาไม่ได้โอกาสเหมือนผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยถ้าทำให้คนที่ฟังอยู่เนี่ยครับรู้สึกอยากไปประเทศไทยสักนิดหนึ่งได้ใช้เงินเหล่านั้น เงินเหล่านั้นก็จะไปจุนเจือครอบครัว แต่ละครอบครัวของคนไทยที่เขาไม่ได้มีโอกาสเหมือนผม เพราะฉะนั้นฝากเมืองไทยไว้ให้ทุกคนด้วยครับ
ให้ไปตักไอ้เนี่ยท่อน้ำเสีย ตักไปน้ำตาไหลไป ผมอยู่เมืองไทยนะ ผมระดับไหนแล้วผมจบปริญญานะแม่ทำไปทำเออมันก็อีกชีวิตอีกแบบหนึ่งแล้วสักวันหนึ่งผมต้องทำให้ได้เขาพูดจริงเออทำได้อยู่ที่ตัวเธออยู่นี่ตรงนี้ไงอยู่ตรงนี้ไงคนอื่นให้โอกาสแต่ถ้าเราไม่ไม่ไม่เดินอ่ะ ไม่สู้อ่ะมันเป็นไปไม่ได้
อันนี้ขอเอฟเฟกต์ตบมือเลยครับ ขอเอฟเฟกต์ตบมือ
มันอยู่ที่ตัวเขาด้วย ตัวเขายอมรับว่าเขามุ่งมั่นจริง เราก็เห็นเราก็แบบดีใจนะว่าเขามาถึงจุดนี้อ่ะ
ねちょっとあいつちょっとすいませんこれと口悪い。
表面は、はい、うん冷たい、または怒ってる。だけども心の底は温かい。ツンデレの代表。
กระดาษพับหน้าเราหน้าโกรธหน้าโกรธหน้าโกรธ
กระดาษพับหน้าโกรธ
หน้าโกรธเราทำประมาณห้าร้อยเยนแล้วเราขายพันห้าเราก็ไปบริจาคช่วยเด็กกำพร้าจะไปเมืองไทยทีก็จะไปช่วยเด็กกำพร้าตลอดกับคนแก่คนชราทำบุญหมดเลย
ดูให้รู้รู้ให้ลึก วันนี้คุณจะได้พบกับคนไทยในญี่ปุ่นสองท่าน ที่คนญี่ปุ่นรู้จักเป็นอย่างดี ออกทีวี ลงหนังสือพิมพ์ มีคนเอาเรื่องไปเขียนเป็นหนังสือการ์ตูน คนหนึ่งบอกว่าใช้ความพยายามเพื่อจะให้คนญี่ปุ่นรัก ส่วนอีกคนบอกว่ามาอยู่จุดนี้ได้ยังไงไม่รู้ ตามฟูจิเซนเซไปรู้จักกับทั้งสองท่านกันเลยค่ะ
ผมคือคนไทยเชื้อสายไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ออกทีวี ที่ญี่ปุ่นมากที่สุดอันดับหนึ่ง บุญจัง ต้มยำวาซาบิ
นี่แหละครับคือคนที่ออกทีวีญี่ปุ่นบ่อยๆ
คือผมเองเนี่ยเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ทำงานในญี่ปุ่นมากที่สุด ตอนแรกเนี่ยผมเอ่อได้ทุนจากหนังสือพิมพ์บริษัทโยมิอุริก็จะเป็นทุนที่เขาให้นักเรียนไทยนะครับ ก็คือสามารถมาทำงานในญี่ปุ่น ตอนนั้นก็ทำงานร้านอาหารครับ เพราะว่าร้านอาหารนี่มันจะดีอย่างหนึ่งเราไปทำงานร้านอาหารเราได้กับข้าวกลับมาไงฮะ ตอนเช้าตื่นมาเราก็ติ้งกิน แล้วเราก็ไปส่งหนังสือพิมพ์ คนไทยถ้าเราประหยัดเราก็อยู่ได้นะผมว่า
โอ้โห ยังไม่ได้เดินไปไหน เรื่องราวก็พรั่งพรูออกมาเลยนะคะ สำหรับคุณบุญจังแล้ว เรื่องราวเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน คงแจ่มชัดในความทรงจำมากๆเลยค่ะ
คือจริงๆ ตอนนั้นปี สองพันสาม เนี่ยมันจะมีละครเรื่อง Good Luck ของคิมุระทาคุยะซังนะฮะดารานักแสดงญี่ปุ่นในอันดับหนึ่งเลยตอนนั้น มันเป็นเรื่องของนักบินขับเครื่องบินไปลงที่เมืองไทย เขาก็ต้องการหาเอ็กซ์ตร้าที่เป็นคนไทย เราก็เลยได้ไปเข็นกระเป๋าอยู่ที่โรงแรม ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าวงการบันเทิงในญี่ปุ่น
สมมุติว่าถ้าเราจะเป็นพนักงานในร้านอาหารน่ะบางทีต้องให้ล้างห้องน้ำใช่ไหมถูกไหมบางทีมันมันไม่ได้ถูกแยกว่าถ้าเป็นเด็กเสิร์ฟคือเสิร์ฟห้องน้ำคือห้องน้ำที่ญี่ปุ่นน่าจะหนักกว่าไหม
เออสำหรับตัวผมเองเนี่ย ตอนมาญี่ปุ่นครั้งแรกเลยเนี่ยพูดตรงๆนะครับเราจบธรรมศาสตร์นะฮะจบเกียรตินิยมอันดับสองกูมาส่งหนังสือพิมพ์ที่ญี่ปุ่น
เออ
วันแรกครั้งแรกบ้านหลังแรกที่เราส่งหนังสือพิมพ์นะครับมันจะเป็นเนินเราขี่มอไซค์ไปจอดมอไซค์ปุ๊บไปส่งปุ๊บกลับมาปั๊บรถล้มหนังสือพิมพ์กระจายวันนั้นเป็นวันฝนตกหนังสือพิมพ์เปียก กูมาทำอะไรที่ญี่ปุ่นวะแต่ว่ามันก็ต้องมองตัวเองหนึ่งบ้านกูจนกูไม่มีโอกาสทำไมมันต้องอยู่ตรงนี้มันต้องเข้าใจตัวเองว่าเราทำตรงนี้เพื่ออะไรชีวิตมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่แบบว่าเราคิดว่าเราเหนื่อยเราไม่ไหวแต่ว่าวันหนึ่งถ้าเราผ่านพ้นไปได้เรามองกลับไปมันก็สนุกเป็นเรื่องสนุกเวลาเราไปเที่ยวพัทยาเนี่ยมันจะมีคนต่างชาติมาเที่ยวเยอะแยะรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยววันหนึ่งนะกูต้องไปต่างประเทศให้ได้ มันเป็นความรู้สึกอันนั้นมากกว่าครับความฝันแล้วว่าเราอยากเป็นอะไรตอนนั้นก็คือยังไม่ไม่ไม่มีแต่เวลาเราทำงานไปเราได้อยู่ในวงการไปอย่างเนี้ยเราได้อยู่ในวงการบันเทิงญี่ปุ่นเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่เรารักและเราชอบเพราะว่า response ของคนดูหรือสิ่งที่เราทำเนี่ยเราคิดว่ามันเป็น value กับชีวิตของเรา มีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกเฮ้ยดูรายการบ่อยเลยเนี่ยฉันเนี่ยเรียนภาษาไทยเพราะคุณเลยนะโอ้ยพี่แค่แค่นี้มันก็แบบว่ารู้สึกแบบปลื้มรู้สึกดีใจกับสิ่งที่เราทำหรือว่าแบบเราออกอีเวนต์เนี่ยคือทางผู้จัดเนี่ยเขารู้ว่าเราพยายามยังไงไม่พักเลยทั้งแบบว่าทำงานแบบเหน็ดเหนื่อยสามารถ produce หรือว่าแนะนำไทยให้แบบว่าสนุกสนานอะไรเงี้ยเขาก็ใช้เราตลอดซึ่งเรารู้สึกว่าเราทำงานแล้วมันมีคนยอมรับอะไรเงี้ยฮะสนุกสนาน
แม้จะผ่านคำว่าฉันมาทำอะไรที่นี่มาแล้วแต่คุณบุญจังพิสูจน์ให้เห็นว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายใครวันนี้ก็ได้มายืนอยู่ในจุดที่ใครๆหลายคนอยากเป็นค่ะ ซึ่งก็มูเล็กน้อยนะคะ
ความลับที่มันอาจจะบอกคนอื่นไม่ได้คือเคล็ดลับการได้งานเยอะๆเนี่ยคืออะไรฮะหรือต้องไปไหว้ใครหรือเปล่าหรือไง
ในวงการบันเทิงญี่ปุ่นก็มีศาลเจ้าศาลเจ้าหนึ่งนะครับที่เป็นที่เคารพและสักการะในคนในวงการเดี๋ยวเราจะไป ขอพรกันที่ศาลเจ้าฮานาโซโนะตรงนี้ครับ ถึงแล้วครับศาลเจ้าฮานาโซโนะที่ผมจะมาไหว้สักการะทุกปีตอนปีใหม่ครับเวลาศาลเจ้าเนี่ยครับเราจะมาเคารพสักการะตรงนี้ซึ่งปกติเวลาเรามาขอพรเนี่ยเราก็จะเสี่ยงเซียมซีปีนี้เราจะได้งานดีหรือว่าไม่ดี
ไหว้พระแล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซีกันต่อลุ้นผลคำทำนายกันกุ๊กกิ๊กสรุปว่า
คิจิครับก็ดีนะเพราะว่าไดคิจิเนี่ยคือขั้นสุดยอดก็คือเราได้ลองจากขั้นสุดยอด เขาจะมีอีกศาลเจ้าหนึ่งที่ปกติคนในวงการบันเทิงเนี่ยจะไปกันอันเนี้ยคือต้องไหว้ ชื่อของดาราหรือว่าจิมุโชะก็คือที่เขาสังกัดอยู่อันนี้ก็คือหมายถึงว่าเราต้องถวายเงินเพื่อซื้อแล้วก็คือมาติดป้ายชื่อ
ここからはタイの専門家の方にタイの魅力を語っていただきたいと思います。タイの専門家であるブンシリさんでございます。
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราทำงานมาเป็นสิบสิบปีแล้วเขาเลือกเราเพราะว่าอะไร
ที่เลือกเราเพราะว่าหนึ่งเราเป็นคนไทยที่เรียกใช้ง่าย <laughs> ก็คือแล้วเขารู้ว่าเรามีความรับผิดชอบไหมฮะคือบางทีเนี่ยพี่ไปถ่ายรายการเนี่ยครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ privacy เรื่องของความลับเรื่องของเอ่อมารยาทในการเข้าไปอย่างเช่นแบบเอากล้องไปถ่ายใน โฆษณาแล้วความลับของสินค้าเผยแพร่ก่อนที่จะวางขายก็มีหรือว่าไป private ไปรบกวนนักแสดงคนอื่นซึ่งเป็นเบอร์ต้นๆเฮ้ยขอถ่ายรูปหน่อยครับ
อ๋อ
อย่างเงี้ย คือคนแบบนี้มันก็มีแต่ว่าเอเจนซี่เราเนี่ยรู้ว่าเราไม่ไม่ทำแบบนั้นあとこれもここだけの話なんですけども、これですね、あの下の方にですねこういう液体があって、はい、番組とかでですね出るときに、あの演技しなきゃいけないときにこういうねこの液体を目に塗ったら
はい。
目に
泣ける。
お芝居で。
<laughs>
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการอยู่ในวงการบันเทิงญี่ปุ่นก็มีเยอะไม่เบาเหมือนกันนะคะ แล้วการทำงานตอนที่ไปถ่ายรายการบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงในรายการทอล์กโชว์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการแข่งขันมากกว่าอันนี้เราสามารถรู้ว่าเราจะต้องเอาอะไรไปสู้กับเวทีต่างชาติปกตินี่นะครับถ้าจะออกรายการรายการหนึ่งเขาจะมาส่งแบบสอบถามให้เราก่อนเลยพูดเรื่องผีฝั่งยุโรปบอกเฮ้ยฉันมีแดคราแดครากินเลือดโอ้ยน่ากลัวฝั่งจีนบอกฉันมีผีกองกอยกระโดดได้ ฝั่งไทยบอกเฮ้ยไอมีผีกระสือ ผีกระสือลอยไปกินขี้
เท่าที่ฟังคุณบุญจังเล่ามา เราคิดว่าที่ประสบความสำเร็จมาได้จนถึงทุกวันนี้ เคล็ดลับสำคัญก็คือ คุณบุญจังเป็นคนมีไหวพริบดีมากเลยค่ะ พยายามคิดพลิกแพลงจากประสบการณ์ที่ตัวเองมี และเล่าออกมาได้อย่างน่าสนใจ ขนาดเราคนไทยกันเองยังฟังเพลินเลยนะคะ
แล้วนี่ทำรายการมาตอนนี้มีอะไรบ้างครับมีหลายอย่าง
ก็ทำมาหมดนะครับ รายการไม่ว่าจะเป็นละคร ภาพยนตร์ วิทยุ เขียนคอลัมน์อุ้ยตั้งแต่ปี สองพันสอง ก็ตอนนี้มันก็ประมาณ ยี่สิบสาม ปีประมาณนั้นนะฮะ เช่นสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เรา เอ่อไม่มีเงินเท่าไหร่เนี่ยแต่เราอยากทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยเรามีอารูไบที่มันเป็นเอ่องานประจำเวลาเราจะไปถ่าย เราต้องขอขอหยุดเขา ซึ่งเวลาขอหยุดเขาเนี่ยมันจะทำให้แบบว่า รบกวนร้านเขาร้านเขาบอกเอ้ยงั้นก็เรื่องของยูเขาก็ไม่เอาเรา ซึ่งจริงๆเนี่ยก็จะมีคนที่เข้าใจก็คือเจ้าของร้านที่เข้าใจแล้วก็คือไม่ไล่เราออกโอเค ถ้ายูจะไปยูก็ไปแล้วก็เดี๋ยวมีคนทำงานแทน
ชีวิตของคุณบุญจังสนุกมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นชีวิตที่พยายามท้าทายตัวเองอยู่ตลอดเวลา จากเดิมที่อยากมาญี่ปุ่น พอได้มาอยู่ก็อยากไปทดลองที่ใหม่ๆอีก จึงได้ไปอยู่อังกฤษมาหนึ่งปี และออสเตรเลียอีกปี แต่สรุปกับตัวเองได้ว่า ญี่ปุ่นน่าจะเป็นที่ที่ชอบที่สุด จึงตัดสินใจกลับมาที่นี่อีกค่ะ และทันทีที่กลับมาเอเจนซี่ที่เคยป้อนงานบันเทิงให้ ก็หางานให้เลยในวันรุ่งขึ้น เพราะผลงานที่ผ่านมาการันตีตัวเองได้เต็มร้อยเลยค่ะ
สมมติว่าคนไทยที่เขาดูทีวีอยู่แล้วเขาอยากอยากเป็นแบบบุญจังบ้างแบบบุญสิริซังบ้างทำไงฮะ
คิดว่าของผมเนี่ยมันเป็นเรื่องโชคด้วยพี่ถูกที่ถูกเวลาแล้วรักในการทำงาน ผมอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยถามว่าหน้าตาอย่างเงี้ยจะเกิดไหมไม่เกิดที่เรารู้ว่าเราจะเอาอะไรเป็นจุดแข็งในการแข่งขันกับคนอื่นได้ ที่สำคัญสุดคืออะไรภาษา ถ้าคุณเข้าใจภาษา คุณจะสามารถเข้าใจวัฒนธรรม เข้าใจวัฒนธรรม คุณสามารถเอามาเปรียบเทียบได้ สามารถเล่นมุกเล่นนู่นนี่นั่นได้ คุณก็สามารถสื่อสารได้ จังหวะเหมือนกันครับ จะพูดเนี่ยแต่ถ้าเราจังหวะไม่ดีอย่างเช่นนะครับเรื่องผีอย่างที่เมื่อกี้เริ่มต้นไป เราต้องให้คนอื่นเขาพูดก่อน เราถึงรู้ว่าเราจะพูดที่หลังแล้วเราจะเอาอะไรไปเกทับ และสุดท้ายเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจที่รู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่เราได้มา สิ่งที่เราได้มาเนี่ยเราต้องรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย แล้วเราต้องรู้สึกขอบคุณในทุกๆ สิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตあそこ固くあの喋ってくれたんですけども、彼女たちですね、もともと男性だから、だからその努力の塊ですよ。ผมจะเป็นพิธีกรงานไทย festival ที่จัดในญี่ปุ่นทุกเวที อยากเป็นมันเป็นความภูมิใจ เวลาเรา represent ความเป็นไทยให้กับคนที่ญี่ปุ่นที่ไม่เคยไป เรารู้ว่าเราต้องพูดอะไร ที่สามารถทำให้คนที่อยู่ข้างหน้าสนุกได้ ผมเป็นคนไทยที่ ได้รับโอกาสคนหนึ่งให้มายืนอยู่ตรงนี้ แต่มีอีกคนไทยอีกหลายคนที่เขาไม่ได้โอกาสเหมือนผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยถ้าทำให้คนที่ฟังอยู่เนี่ยครับรู้สึกอยากไปประเทศไทยสักนิดหนึ่งเวลาคนอยากจะไปเมืองไทยได้ใช้เงินเหล่านั้น เงินเหล่านั้นก็จะไปจุนเจือครอบครัวแต่ละครอบครัวของคนไทยที่เขาไม่ได้มีโอกาสเหมือนผม เพราะฉะนั้นฝากเมืองไทยไว้ให้ทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับ
เมื่อครู่คุณบุญจังบอกว่าเคยทำงานพิเศษที่ร้านอาหารไทยที่ชื่อว่าส้มโอ วันนี้เลยอยากชวนกันไประลึกความหลังนิดหน่อยค่ะ เจ้าของร้านหน้าตาเป็นยังไงนะ ใจดีมากๆเลยค่ะ
ตุ๋ยไงน้องตุ๋ย สมัยก่อนเรียกไอ้นางตุ๋ยทำไมสมัยก่อนที่ยี่สิบกว่าปีกว่าอีทำไม
เอาเอาให้หมดบอกให้หมดอยากรู้
ทำไมนางตุ๋ยนี่เขายอมรับไม่ได้ไงเป็นเด็กเทพ
ความลับความลับ เออ
ไอ้คนทางบ้านเราทางคนทางบ้านเราเขาเรียกไอ้คำว่านางเขาก็ให้แบบน่ารักใช่ไหม
เออ
อีนางมาม่าทำไมต้องเรียกอีนางตุ๋ยผมไม่ยอมนะคำนี้ เขาว่าอยู่ใหม่ๆไง
อ่าฮะ
เขาว่าอยู่ใหม่ๆใช่ไหมจำได้ไหมคำนี้นะ
เออ จำได้จำได้
โกรธโกรธทุกคนทั้งร้านเลยป้าอ้อมห้ามห้ามเรียกอีนางตุ๋ยนะ ให้ไปตักไอ้เนี่ยท่อน้ำเสียตักไปน้ำตาไหลไปตัก
เออนี่
ผมอยู่เมืองไทยนะผมระดับไหนแล้วผมจบปริญญานะแม่ ทำไปทำอ๋อมันก็ไอชีวิตอีกแบบหนึ่งแล้วแม่ก็บ่นไปอ่ะสักวันผมต้องทำให้ได้เขาพูดจริงเออทำได้อยู่ที่ตัวเธออยู่ที่ตรงนี้ไงอยู่ตรงนี้ไงคนอื่นให้โอกาสแต่ถ้าเราไม่ไม่ไม่เดินอ่ะไม่สู้อ่ะมันเป็นไปไม่ได้
อืมอืม อันนี้ขอเอฟเฟกต์ตบมือเลยครับ
มันอยู่ที่ตัวเขาด้วย
ขอเอฟเฟกต์ตบมือด้วย
มันอยู่ที่ตัวเขาด้วยตัวเขายอมรับว่าเขามุ่งมั่นจริงเขามุ่งมั่นจริงแต่เราก็เห็นเราก็แบบดีใจนะว่าเขามาถึงจุดนี้อ่ะ
อิ่มเอมไปกับความรักความช่วยเหลือกันของทั้งคุณบุญจังและเจ้าของร้านอาหารนะคะ น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ
อาจารย์นะคะผัดกะเพราเหมือนกันนะคะกะเพรากุ้งค่ะเผ็ดน้อยจ้า
โอ้ อ๋ออุ้ย ถูกต้อง
โอ้กุ้งเยอะมาก
อืม รสชาติเดิมไม่เปลี่ยนอร่อย
จินตนาการว่าทำงานเหนื่อยแล้วหลังจากทำงานเสร็จก็ได้กินข้าวแต่ว่าการกินอาหารไทยในญี่ปุ่นเนี่ยถือว่ามีค่ามากเนาะ
อิ่มแล้วมาคุยกันต่อค่ะ คุณบุญจังมีภาพผลงานมาอวดเราเต็มเลยค่ะ
อันนี้เป็นซีดีเพลงของคนญี่ปุ่นที่เขาใช้เราเป็นหน้าปก <laughs> ถ้าร้องเองจะเป็นตัวนี้จะเป็นของเพลงของรายการอ่านี่เป็นพิธีกรแล้วตัวนี้ก็เป็นคนต่างชาติ ยี่สิบ คนหลาย ๆ ประเทศนะครับแล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้น
เอ่อยี่สิบสาม ปีนะอะไรที่เราภูมิใจที่สุดหรือมีความทรงจำมากที่สุด
เบนโตเอ็กซ์โปอันนั้นนี่ยากนะครับที่เราจะไปเป็นพิธีกรของ main หลักของรายการรายการ เอ็น เอช เค เนี่ยต้องถือว่าหนึ่งถ้าคุณประพฤติตัวไม่ดีคุณมีชื่อเสียงไม่ดีเนี่ยทาง เอ็น เอช เค เขาไม่ออกอยู่แล้วอันนั้นเป็นความภาคภูมิใจที่สุดเพราะว่ามันไม่ได้เป็นในฐานะที่เขาต้องการคนไทยเขาต้องการใครสักคนที่มีเสน่ห์ที่มีความรู้ที่สามารถทำให้รายการสนุกได้ แล้วเขาเลือกเรา คือผมเนี่ยอยากให้มองว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนไทยธรรมดาคนหนึ่งที่อาศัยในต่างประเทศ ซึ่งประเทศนั้นคือญี่ปุ่น ทุกคนเนี่ยครับสามารถมีโอกาสเท่ากันเท่ากับผม คือไปอยู่ประเทศนั้นแล้วเรียนรู้ให้ถึงแก่น ไม่ว่าจะเป็นภาษาวัฒนธรรมหรือต่างๆ สามารถนำเสนอของไทยในแบบไหนในมุมมองของคนในในโลกนะครับ
จากคุณบุญจัง เราไปพบกับคนไทยอีกท่าน พี่วนิดา นับว่าเป็นตัวจี๊ดไม่ธรรมดาในหมู่คนญี่ปุ่น ที่ชอบไปนั่งร้านกินดื่มค่ะ แม้ว่าร้านจะเล็กมาก ไม่เปิดประตูรับใครง่ายๆแต่เปิดเมื่อไหร่ก็ลูกค้าเต็มเมื่อนั้น เพราะลูกค้าอยากมาให้เธอด่าค่ะ
โอ้ยお前外出ろバカ野郎。
เพราะความที่ด่าไฟแลบจนมีรายการญี่ปุ่นมาถ่ายทำมีคนนำเรื่องของเธอไปวาดเป็นการ์ตูนเล่มจี๊ดไหมล่ะคะ
อยู่ญี่ปุ่นมาแล้วสามสิบสามปีลำบากมั่งสนุกมั่งเหนื่อยมั่งก็เปลี่ยนไปทุกวันว่ามันดีมั่งไม่ดีมั่งคือว่าชอบคนญี่ปุ่นเขาซื่อตรงอะไรเขาเรียกอะไรอะไรอะเวลาอะไรเงี้ยเพราะเป็นคนเป็นคนที่ไม่ตรงกับเวลามากก็ที่ที่บอกไว้เมื่อกี้นี่ว่าแขกประจำขอชื่อว่าอยากอยากจะสร้างยิมก็ได้แล้วก็คนที่เขียนการ์ตูนเราก็ปรึกษาเขาเขียนการ์ตูนให้หน่อยว่าจะออกเป็นเป็นบอลเขาก็เขียนให้คนสนิทกันไงคนที่เขียนหนังสือการ์ตูนเกือบยี่สิบปีแล้วไงเออทำไมถึงมาทำธุรกิจได้ก็มีแฟนแฟนคนญี่ปุ่นแต่งงานกับเขาแล้วก็หย่าเขาสามีให้เงินมาก้อนนึงก็อยากทำร้านอาหารไทยทำร้านเล็กๆทำไว้ก่อนทำก่อนร้านวนิดาก็ทำแล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็มาถึงเนี่ยเกือบยี่สิบปีแล้ว
綺麗ではないけど。
ねちょっとあいつちょっとすいませんこの人口悪い。わいわいでなちょっと
ちょっとあのううってしていいですか。う
いいですか。เมื่อก่อนที่เราทำ snack อะเราต้องไปนั่งกับแขกแล้วก็ต้องประจบแขกเกลียดมากถ้ากูได้ทำร้านกูจะไม่พูดคำพ่อๆกับแขกก็เลยเปิดเป็นร้านวนิดาได้ทำมีความสุขมีความสุขมาก
เริ่มมาก็แปลกแล้วค่ะ อยากทำร้านที่ไม่ต้องประจบหรือพูดดีๆกับลูกค้า แต่ปรากฏว่าคนเต็มร้านเลยค่ะ
あきちゃん、ほい、でかいじゃん。でかいすぎだよ。ケンちゃん、それ、ケンちゃんでかい。絶対。ケンちゃん。あ、ヤクザケンちゃんじゃん。ケンちゃん、ちょっとドア大きくならない？ <laughs>
ธรรมดานะเราจะเปิดไม่ได้อย่างเงี้ยเปิดไม่ได้นะฮะจะล็อกคนที่ไม่รู้จักห้ามเข้าดังนั้นเขาถึงมีกระจกแบบนี้แล้วเราก็โผล่เข้าไปอ๋อพี่แบบนี้พี่วนิดามาแล้วจะมาเปิดให้แล้วครับ
ไม่พูดดีๆกับลูกค้าก็เรื่องหนึ่ง แต่อีกเรื่องที่เราก็แปลกใจมาก ก็คือประตูร้านล็อกตลอดเวลาค่ะ คือตั้งใจบอกเลยตั้งแต่ก่อนเข้าว่า จะเปิดรับเฉพาะคนที่อยากรับเท่านั้น ล็อกมาซะเลยค่ะ เด็ดจริงๆ
お前俺ちょっとやばいからね。あのね、柔道、柔道もやってるから。
マジっすか。
あとボクシングもやってるから。
นี่คือหน้าของพี่เหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาเขียนเรื่องยังไงฮะพี่
ก็เขียนเรื่องส่วนตัวของเราไงว่าเราเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ในในนี้คิดว่านะ
มีประเพณีพอโดนว่าโดนด่าแล้วลูกค้าบางคนไม่สามารถเข้ามาในร้านนี้ได้ด้วย
ก็ดูไม่ให้เข้า
ก็ไม่ให้เข้ามันยังไง
วันนั้นเราโกรธเงี้ยเราก็ไม่ให้เข้าแต่ว่าเดี๋ยวก็เขาก็จะมาบ่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็มาบ่อยๆแล้วเราก็เราก็เออมาเราก็ยกโทษให้เราก็ลืมไม่ว่าเราโกรธเขาวันนั้นคืออะไรこの前お母さん何怒った私
とね、大家さんの息子が喧嘩売ったのね。
向こうが
そう。
秋に
秋にね。
手出したんだよ。
そう。秋ちゃんにちょっとちょっかい出して。
あ、はい。
それで間がもう気に入らなくなって、もうそれこの人連れてきたお父さんお母さんもできんって言って、でもさ入りたいから毎日来てできんって言われて何回か通って、
はい、
でね許してもらったんだよ。
けど来てお家から遠いですか、来たのに入れなかったら
入れない。
そうすると
入れない、もう鍵開けなくていいって言われて、鍵かかってるから。
けどでそうそうしちゃうと家わざわざ来ちゃうのに帰来れないということを、それでも諦めないで来る。
諦めない。
大体みんな諦めないね、お客さん。
โอ้โห ไปสุดจริงๆนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีลูกค้าเต็มทุกวันที่เปิด พอเราถามว่าแล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้มีคนมาสนใจ สื่อมาถ่ายออกทีวี เธอตอบว่าไม่รู้ค่ะ เอ้า เป็นอย่างนั้นไป
ใจปะใจปะใจปะทำไปก็เอาให้ใจแขกเฮ้ยอย่างนี้ไม่ใช่นะมึงอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้ แล้วส่วนมากร้านจะเป็นแขกอะไรอะแขกที่มีเงินแขกเป็นซาโจ้เยอะแล้วซาโจ้ไม่มีใครว่านี่แล้วเรามีสามารถเราว่าเขาได้ไงเขาก็กลับมาอ่าอย่างนี้ไม่ให้เข้าแน่นอนอย่างนี้ไม่ให้เข้าเลยอย่างนี้ไม่ให้เข้าこれは絶対入れないからこれ入れないแล้วก็จะทำอย่างนี้ไม่ให้เขาเข้าทำอย่างนี้แล้วก็จะปิดไอ้นี่เลยปิดไอ้เนี่ย
海がいい
長いなったから血を開けるもう帰れ死んで言ういつもことそれは意味がないからもう好かれるがやらない入れないทางนี้เรื่องจริงนะไม่ได้โกหกนะเพราะว่าอยู่ดีๆไปนั่งกินเหล้าไปนั่งกินเหล้ากับสามีอยู่ดีๆก็คนต่างชาติมาขอนั่งด้วยเออนั่งดินั่งดิก็เลยบอกโอเคโอเคอยู่ดีจับนมอ่ะแล้วก็เลยบอกได้ไหมนะแม่แล้วก็หักนิ้วมันเพราะแฟนเป็นในนี่ยูโดแฟนสอนไว้ว่าใครทำให้หักเราก็หักนิ้วมันมันก็บอก God oh my god
死ねばいいって言われたことありますか？
しょっちゅう。
どどどの時に言われたの？
えー、場面はいろいろあるから一言に言えないけれども、
はい、
ツンデレって知ってます？
ツンデレ、はい、
表面は、
はい、
うん冷たい、または怒ってる。だけども心の底は温かい。
ツンデレの代表。
ですね。
彼女が日本で
はい。
成功した最も大切なところは、義理と人情。
うーん。お
人情、シンパシー。
はい。あ、はい。
彼女が
はい。
怒ったり、
はい。
怒鳴ったり
はい。
しても、
はい。
ここで大切にされるのは、 warm heart。人情があるから。
อันนี้คืออะไรครับผม
กระดาษพับหน้าเราหน้าโกรธหน้าโกรธหน้าโกรธ
อ๋อ อ๋อกระดาษพับหน้าโกรธ
หน้าโกรธเราทำประมาณห้าร้อยเยนแล้วเราขายพันห้าเราก็ไปบริจาคช่วยเด็กกำพร้าจะไปเมืองไทยทีก็จะไปช่วยเด็กกำพร้าตลอดกับคนแก่คนชราทำบุญหมดเลย
ถามเจ้าตัวเองบอกว่าไม่รู้ว่าทำไมลูกค้าติดใจ แต่พอถามลูกค้าเท่านั้นแหละ ไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมใครๆก็รักค่ะ แล้วพอคุยไปคุยมาลูกค้าทุกคนก็รู้จักกันหมดค่ะ แล้วเกือบทุกคนล้วนเคยถูกพี่วนิดาแบนไม่ให้เข้าร้านมาแล้วพ่อแง่แม่งอนกันเลยสินะคะ เดี๋ยวจะหาว่าลูกค้าอวยพี่วนิดาจนเกินไป ว่าเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น มาฟังเสียงจากคนไทยที่พี่วนิดาช่วยไว้จริงๆ สดๆร้อนๆเลยค่ะ
ก็รู้จักตอนที่อาเขาไปซ้อมมวยที่ยิมครับ
อืม
แล้วอาบอกว่าไม่มีที่เที่ยวใช่ไหมเดี๋ยวอาพาไปเที่ยวพาไปเที่ยวพาไปกินข้าวพาไปนู่นไปนี่ไปนั่นผมมาอยู่ญี่ปุ่นปีแรกๆผมไม่เที่ยวไหนเลยผมก็นอนอยู่อย่างเดียว
แล้วก็มาหลายที่แล้วก็จนมามาช่วยที่นี่
หลายที่ ครับ
ปากร้ายมาก
character ของเขาครับ
พาไปเที่ยวแล้วนอกนั้นช่วยอะไรอีกฮะ
ขาดเรื่องนู้นเรื่องนี้อา เออช่วยผมได้ไหมได้ซื้อ
แล้วนี่มาทำงานพิเศษอะไรหรือไม่
ก็ไม่ได้ทำงานพิเศษแค่มาช่วยอาขาดเหลืออะไรบอกเขาไม่มีตังค์บอกเขา
อืม อืม
เขาให้ เขาไม่ได้ให้ยืมไม่ได้ให้อะไรเขาให้เฉยๆเลยไม่มีของเขาก็ซื้อของมาให้เขาอยากซื้อให้เราแล้วเรา ปฏิเสธเขาได้ไหมไม่ได้เราต้องรับน้ำใจเขา
ร้านนี้เป็นร้านอิซากายะส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาดื่มแต่ว่าถ้าคนที่อยากจะขอกินแล้วเขาหิวจริงๆเนี่ยพี่วนิดาจะทำให้เป็นพิเศษแต่ต้องแสดงถึงว่าเราอยากกินจริงๆหรือหิวจริงๆถึงจะทำให้ดังนั้นวันนี้เราก็เลยต้องขออยากกินมากเลยครับ ธรรมดาไม่ได้กินง่ายๆนะต้องขอร้องพิเศษถึงจะได้กินนะต้องบอกพี่ขอร้องขอร้องผมอยากกินมากเลยครับ
ขอบคุณทั้งคุณบุญจังและพี่วนิดามากนะคะ ที่ทำให้เราเห็นมุมน่ารักน่ารักของคนไทยในสังคมญี่ปุ่น และขอบคุณเป็นพิเศษที่ในหัวใจของทั้งสองท่านยังนึกถึงเมืองไทยเสมอค่ะ ถ้าคุณผู้ชมรู้จักคนไทยในญี่ปุ่นที่ทำเรื่องน่าชื่นชมยินดี และอยากให้ดูให้รู้ไปทำความรู้จัก คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ พบกับดูให้รู้ได้ใหม่ในครั้งหน้ากับเรื่องราวในญี่ปุ่นที่คุณไม่เคยเห็น ดูให้รู้ รู้ให้ลึก สวัสดีค่ะ